โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามีนะจ๊ะแล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน ARK BRUTAL Mode กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมากันอีกครั้งนะผมก่อนอื่นก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้เลยนะผมที่ปล่อยให้ทุกคนได้รอนะผมสำหรับคนที่รอกราบขออภัยมาณที่นี้เลยจริงเชียวนะผมก็ช่วงนี้นะผมที่ทำงานพี่ไม่รู้เขาเป็นอะไรนึกคึกอะไรนะผมเขาไปดูแบบว่า ประชุมสภามาเยอะหรือเปล่านะผมช่วงนี้ประชุมกันถึง 3-4 ทุ่มเลยทีเดียวนะผมโอ้โหเรียกได้ว่าแบบกลับบ้านทีเกือบติดเคอร์ฟิวอ่ะ แล้วพอแบบเรากลับบ้านมาเราก็ไม่มีอารมณ์แล้วนะผมเพราะว่ามันค่อนข้างจะดึกมากนะผมแล้วพี่ต้องเข้างานตั้งแต่6 โมงนะผมมันก็เลยทำให้แบบไม่มีเวลาทำคลิปเลยทีเดียวนะผมก็ถามว่าได้เล่นไว้บ้างไหมได้เล่นนะผมก็มีเวลาเล่นนะในที่ทำงานพี่ก็สามารถเล่นได้นะผมในที่ประชุมก็เล่นได้เวลาพักนะผมแต่ คือจะบอกไงมันเล่นไปด้วยอัดคลิปไปด้วยไม่ได้ไงเล่นไปด้วยพูดไปด้วยไม่ได้ไง มันก็เลยแบบไม่ได้ทำคลิปเลยนะผมที่ผ่านมานะผมก็ <laughs> แม่เขายังอุตส่าห์มาบ่นให้ฟังนะผม เขายังจะมาบ่นให้คนอื่นมาฟังอีกโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ไปเริ่มดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผม ก็พี่ได้เล่นไว้บ้างแล้วนะผมก็ได้ไปลงถ้ำมาประมาณ3รอบเนาะก็ได้ประมาณ3เลเวลนะผมก็ลงถ้ำด้วยแล้วก็แบบฟาร์มด้วยนะผมเปิดใช้ไอ้คูณ3อ่ะเนี่ยไม่มีนะผมยาคูณ10ได้แต่เนี่ย narcotic นะผม <laughs> ตอนนี้มีแต่ narcotic นะผมเห็นคนถามมาเยอะนะว่ายาคูณ10หาจากไหนก็หาจากที่ถ้ำแรกที่พี่เคยแบบไปลงคลิปให้ดูนะผมในโหมดบูตอนเนี่ยแหละมันจะสุ่มได้นะผมมันไม่ได้ได้ตลอดนะแต่รอบนี้พี่ไม่ได้เลยครับ3รอบแล้วก็เนี่ยที่ขี่เล็บยาวอ่ะคือของพี่อ่ะค่อนข้างจะเก็บครบแล้วนะผมตอนนี้ขาดแค่ไฮนะผมเหล็กครบนะผมไม้ครบไฟเบอร์ครบนะผมเหลือแต่ไฮเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะได้ดูแบบว่าขี่เล็บยาวในไม่ช้านี้นะผมก็ ใช้ของเยอะจริงๆว่ะของฟ้า แม่กดโฆษณาได้มานะผมวันนี้ได้มาก็ไม่ดูเลยโอ้โหโหมดนี้ยิ่งฟาร์มแบบฟาร์มอ่ะมันไม่ยากหรอกแต่เวลาจะเอาเนื้อไฮอ่ะจะไปต่อสู้เอาเนื้อไฮอ่ะมันยาก นี่แล้วพี่ก็ได้ฟาร์มเหล็กไว้นู่นนะผมเห็นไหมเยอะแยะนะผมแถวบ้าน แล้วก็ใส่ของเก็บไว้ในตู้นะผม ตอนนี้ก็ลูกพี่ยังอยู่เท่าเดิมก็มีเล็บยาวทาเปจาร่านะผมแต่เปจาร่า ทีเล็กนะผมแล้วก็คาโหน คาโหนนะผมตื่นแล้วแรปเตอร์นะผมสามเขา เห็นไหม พาราซอ แรปเตอร์แล้วก็แองกิโลนะผมต้องบอกเลยว่าช่วงนี้แองกิโล top form นะผมก็ฟาร์มรัวๆเลยนะฮะโอ้ยโห level up ด้วยลูก เฮ้ย level up เฉยมาฟาร์มแต่หินนะผมแองกิโลยัง level up เลยอะ โอเคแองกิโลต้องยัดน้ำหนักเท่านั้นนะผมช่วงนี้ผมก็อย่างที่บอกว่าเอาแองกิโลไปฟาร์มบ่อยๆนะผมคือคนเล่นใหม่ๆเนี่ยเอาจับแองกิโลแล้วไปฟาร์มจะดีนะผมฟาร์มที่เขานะตรงนู้น โอเคนะพี่เคยทำคลิปแล้วแหละแล้วก็เนี่ยแบกลูกพี่ลูกน้องไปให้หมดนะผมเอาไปใส่เหล็ก โอเคเดี๋ยววันนี้พี่จะเริ่มทำอะไรดีวะ ไม่ได้คิดแผนอีกแล้วกู เอาเป็น ทำอะไรดีวะ จับตัวอะไรจับตัวอะไรก็เบื่อแล้วนะผมจับบ่อยแล้วทุกคลิปมาทำ quest บ้างครับผม วันนี้พี่จะทำ quest นะผมก็ทำ quest เอาเป็นอะไรดี เดี๋ยวต้องอธิบายเรื่อง quest สักนิดนึงก่อนนะผมสำหรับ quest นะผมรูปหัวกะโหลกก็คือการแบบว่าฆ่าไดโนเสาร์เนาะ แล้วมันก็เป็น quest แบบฆ่าไดโนเสาร์แหละชื่อก็ตามนั้น แล้วก็อันต่อไปนะผมก็เป็นแผนที่นะฮะ นี่อันนี้นะผมก็ให้ไปหาจุดในแผนที่นั่นแหละว่าง่ายๆ ตามนี้ครับผมแล้วก็ไข่นะผมเป็นแบบว่าแนวจับนะผมแล้วก็เป็นการทำอาหารจากไข่ไดโนเสาร์นั่นเองครับผม quest นะ เนี่ย breakfast นะผมแล้วต่อมาก็เป็นอันนี้ก็จะเป็นแบบให้หาไอเขาเรียกอะไรเป็นกล่องแบบนี้แหละใน map นะผม แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบสร้างนะผมเป็นสร้างแบบใช้ของสร้างนั่นแหละแล้วอันอีกอันหนึ่งก็นี่เสื้อนะผมอันนี้เสื้อ แล้วก็อันนี้เป็น artifact นะผมก็ quest ก็ตามนี้ตามรูปเลยนะผมก็ไม่ได้ทำยากอะไรนะ เดี๋ยวเราวันนี้แล้วผมเราจัด quest terror bird เลยครับผมเดี๋ยวเราไปล่ามันได้เลยว่า quest terror bird ได้มีดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะผม จัดเลยครับผมมา นี่ขึ้นมาแล้วโอ้โหมันบอกให้ craft sword craft ดาบนะผม <laughs> มีแต่อย่างเงี้ยดาบได้ไหม หรือจะเอาหอก มันมีแค่นี้จริงๆนะผมตอนนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปจัดกันเลยครับผม เดี๋ยววันนี้เราไปกับน้อง raptor เลยนะผมต้องบอกเลยว่าอี terror bird นะผมมัน ต้องกินไหมขนมปังเนี่ย เฮ้ยไม่เอาดีกว่านะผมขนมปังเดี๋ยวเราเก็บไว้ให้ไอ้เล็บยาวดีกว่าเนาะตอนที่ขี่เล็บยาวนะผมไม่รู้มันจะอยู่ถึงหรือเปล่านะขนมปังเดี๋ยวต้องรีบแล้วรีบฟาร์มของแล้วระดับแบบ terror bird นะผมบอกเลยไอ้นกไวตะเลนพวกนั้นนะผม <laughs> ที่เคยแบบอยู่มาตั้งนมนานแล้วเนี่ยคือระดับ raptor ก็พอแล้วนะผม อ่ะ raptor ไม่ต้องกินขนมปังก็พอแล้วนะผมสบาย ไปครับผม เดี๋ยวเราต้องเอาธนูไอ้ลูกธนูใส่ไว้ก่อนเผื่อเราต้องยิงช่วยนะผม พอดีไอ้ raptor อะเอาจริงๆอะมันก็โหดอยู่นะแต่ว่ามันแบบเลือดน้อยนะผมแล้วมันเร็วไงเอ้ย ไอตัวนั้นไอ้ raptor ตัวนั้นเดี๋ยวเราต้องช่วยพาราตอก่อนนะผม ก่อนจะไปตบ terror bird เอาตบอี raptor ไอ้แรปโอ้ โหทำไมมันตะคุบก่อนวะโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหทำไมกูโอ้โหเรียบร้อยโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยเรากดตะคุบก่อนมันเท่ๆอะอะไรวะ โอ้โหอย่างนี้ไม่ยุติธรรมนะผมอี raptor <laughs> เปิดคลิปมาเขาก็เอาเลยนะผมไม่ชายคนนี้โอ้โห แล้วเขาไม่ตัดเลยนะไม่สนใจ ทำไมอะเล่นเกมต้องมีตายครับผมเรื่องธรรมดา มาเอาพี่โน่เนี่ยแหละ ไปพี่โน่จัดการมันเลย แรปเตอร์มันยังไงเดี๋ยวเจอพี่คันโอ้โหเจ็บ ตอน raptor ลงทำไมไม่เจ็บอะลูกหนูหนักกว่าเหรอ มาครับผมพี่คาโน่ จัดการแทนน้องหน่อยอุ้ยโอ้ยยังสู้กันอยู่ยังโอ้โหเรียบร้อยครับผม เฮ้ย ไม่ต้องถึงมือพี่โน่อะ เดี๋ยวเราเก็บของก่อนไอ้มดพวกนี้ปล่อย <laughs> ใจเย็นๆลูกพ่อ <laughs> ทำไมมันดุร้ายกันจังพวกนี้ ไปมามันมีอีกไหม raptor มานี่ลูกพ่อ เดี๋ยวต้องจัดแล้วครับผม ไอ้ raptor พวกนี้ก่อกวนนะฮะพี่ยังไม่ชอบ raptor เลยเว้ยเอาตรงๆคือแบบเบื่อเวลามันกระโจนใส่อ่ะคนเล่นใหม่ก็น่าจะรู้ดีนะผมไม่ชอบมันเหมือนกันแหละเฮ้ยมัน มาดิมาดิโอ้โหมันวิ่งไปใส่ โอ้มันไม่สนใจพี่โน่ไม่สนใจพี่โน่เลยไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้น เดี๋ยวให้ raptor จัดการนะผม อีกโอ้โหอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งห้าวโอ้โหอีกตัวหนึ่งห้าวหาญโอ้โหโอ้โหโอ้โหทำไมห้าวเททำไมห้าวเทโอ้โหตัวนี้ตัวนี้ด้วยโอ้โห มันทำไมห้าวกันจังวะพวกนี้เฮ้ย โอ้โหมีอีกไหมอะ อยู่ไหนอะมีอีกไหมล่ะ โอ้โหสบายบือครับผมจบไปแล้วนะผม เฮ้ยปลาตอวิ่งหนีใครมาไอ้ raptor ตรงนู้นเหรอ ปล่อยมันไปครับผม มีไหม ไม่เห็นว่า raptor อะ ไอ้ raptor ไปไหนหมดแล้วไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวพี่จะปล่อยให้พี่โนอยู่เฝ้าอยู่ตรงนี้นะผมเดี๋ยวให้เฝ้าแบบว่าตรงรั้วใกล้ๆบ้านนะครับผม เดี๋ยวถ้า raptor มาจะให้พี่โนจัดเลย วันนี้เราไปตัวเดียวพอครับผมนี่ ไป ให้น้อง raptor ไปครับผม หนู ถ้าเกิด raptor มาไม่ต้องให้ถึงมือพ่อนะ จัดการให้เรียบร้อยไปครับผมเดี๋ยวเราไปจัดการ terror bird ก่อน แต่ก่อนอื่นกูจัดการกับชุดกูก่อนดีไหม <laughs> เรียบร้อยครับผมมาพร้อมลง คนบ้าอะไรก็ไม่ใส่ชุดนะครับผม เถื่อนจัดนะครับผม โอเค terror bird นี่ต้องบอกเลยว่ามันได้ขึ้นชื่อว่าเป็นยากุซ่าแห่งขุนเขาโอ้ย raptor รู้สึกเห็น raptor ไม่ได้ช่วงนี้คันตาครับผม ไอ้ มีรันยะย่าไอ้โหปาปิรันยะ มันวุ่นวายนะปาปิรันยะไอ้ raptor โอ้โหมันกระโดดตะคุบก่อนเว้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้กูโดนอีกแล้วโอ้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 ยดิโลมึงมากับเขาอีกโอ้โห โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยโอ้โห โอ้โหเมื่อกี้ขนาดพี่ตะคุบก่อนนะเว้ยอีด้าไหนมันกระโดดกลับได้วะ <laughs> กูต้องซ้อมกระโดดเยอะๆหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ดิโลก็มากับเขาด้วยไอ้พวกนี้มันมุดอยู่ในน้ำนะผม เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยหนู ไอ้หมูทำไมมันเดินใต้น้ำได้ อะไรของพวกนี้วะ โอเค เจอแต่อะไรแปลกๆวันนี้รู้สึกจะเจออะไรวุ่นวายเยอะนะผมไอ เดี๋ยว quest terror bird อ๋อเราไม่ตอนตายนะผมไอ้แมลงออกจากขวางอย่าขวางเอ้ยแมลงอย่าขวาง วุ่นวายกันจริงเชียว เอ้ย terror bird มันหายไปไหนหมดวะ เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันได้ขึ้นชื่อว่าเป็นยากุซ่าแห่งป่าเรดวูดจริงๆนะผมเพราะมันแบบว่าจะมากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะผมแล้วก็ค่อนข้างจะวุ่นวายด้วยทีเดียวนะผม เมื่อมันรวมตัวกันพอๆกับไอ้ raptor รวมตัวกันเลยอะจริงๆโอ้โหสไปโนอยู่ขวามือด้วย ไล่ ตบอะไรไม่รู้มา เห็นแล้วเห็นแล้วมาต้องโดนแล้วล่ะ อุ้ยโอ้โหคาโน่ โอ้โหโอ้โหมันไปแล้วมันปล่อยมันไปครับผมปล่อยมันไปคาโน่ไม่อยากทำครับผม <laughs> เล็บไอ้ terror bird จะเรียก raptor เฉยดูมันกัดกวางกำลังตีกับอีโกโนดอนอยู่นะผม เลเวลโอ้โหเลเวล420โอ้ยเราต้องช่วยแล้วครับผมอย่างนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหหาไม่ได้นะผมเฮ้ยเลเวลอย่างนี้พี่อยากโอ้โหพี่อยากเก็บไว้จับมากกว่านะจริงๆโอ้โหตบปบไปดิโอ้โห เฮ้ยตะปบไม่ได้ด้วยเหรอ อะไรวะ raptor ตะปบใครไม่ได้เลยวันเนี้ยโอ้โหหนูโอ้โหเหลือเลเวล420ดู damage นะผมดู damage ที่มันกัดเรานะผมกัดลูกตะปบไปทีเอ้ย เอาทำไมทีนี้ตะปบได้โอเคเรียบร้อยโอ้โห ไหน ทางขวามือนะผม quest มันบอกให้ฆ่า3ตัวเห็นไหมไม่เห็นไหมไม่ต้องทำดาบมาก็ได้นะผมมาตีเอาเลยก็ได้นะ พี่มีแค่หอกเอ้ยมาดิ ตะปบไปทีตะปบไปทีเอ้ยโอ้โหเห็นไหมครับผมมันชอบมา3มา4นะผมไอ้พวกนี้มันลุยเป็นหมู่คณะ เฮ้ยเอาทำไมกันไม่ถึงไอ้ตัวนี้โอ้โหโอ้โหเอ้ยโอ้โหมันดันออกนะผมโอ้โหแล้วดูเลเวลดิ วันนี้พี่เจอโอ้โห terror bird level โอ้โหเฮ้ยไอ้เกลิมิมัสอะไรของมัน ตะคุบดิโอ้ ได้แล้วนะผมอะไรวะ โอ้โหได้ดันยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะผมเฮ้ยมันทำง่ายอยู่นะ quest เนี่ยฆ่าแค่3ตัวนะผม มันออกก่อน จะหนีไปไหน ต้องปบไปอีกทีโอ้โหโอ้โหไม่ได้ครับรอบนี้ไม่ได้เรียบร้อยโอ้ level up เลยว่ะ คือโอ้โหโหมด Brutal นี่เลเวลเขาสุดจริงๆนะผม แต่ไม่เป็นไรฮะยังไม่คานามือโลกพี่ ต้องเน้น damage แหละ raptor เอาเลือดไปก็เท่านั้นครับผม โอ้โหดูดาบดิดู damage ดาบดิ พี่ต้องรีนะผมน่าจะรีแน่นอนอันนี้ทำคลิปเฉยๆครับผมเดี๋ยวค่อยรีเอาดาบใหม่นะผม <laughs> วิธีรีพี่เคยสอนไปแล้วนะผมสอนแบบว่ารี save นะโหไม่ไหวอะดาบเบาเกิน288เอาไอ้นี่เอาอะไรของมัน ปล่อยมันไปครับผม คือ damage เนี่ยดาบเนี่ยถ้าจะได้จริงๆมันต้อง500ป่ะ500บวกป่ะพี่ก็จำไม่ได้ว่ะ ในโหมด hard พี่ได้เท่าไหร่วะ เธอเริ่มโอ๊ย เฮ้ยไอ้สไปโนมันยังแบบไม่จบไม่สิ้นกันอีกเหรอเนี่ย ดูไอ้นกน้อยนะผมดูมันบิน <laughs> มันบินแกล้งสไปโนนะผมสไปโนหัวหมุนเลยงี้ต้องจับมาคู่พี่ทีเล็กแล้วนะผมแต่คลิปไหนเดี๋ยวเรารอดูนะผม คือไม่เอานะเราจะรีบจับเร็วเกินไปเนาะ โอเคเราต้องค่อยๆไปทีละ step ครับผมยังไงอยู่ด้วยกันอีกยาว ไอ้คาโหน มาดิคาโหน มาใช้ดาบครับผมดาบที่ได้มาใหม่โอ้โหเลเวล60งี้ก็โดนดิหนาวดิโอ้โหเรียบร้อย ไม่ต้องถึงมือพี่นะผมลูก ไอ้มดไอ้มดไอ้หมีด้วยมาดิโอ้โหโอ้โหมันยืนแล้ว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 ตบดินั่นแหละตบลูกโอ้โห ตายเฉยนะผมมาผม บางระจันออกศึกแล้วตอนนี้ ใช้ดาบแล้วผมดาบที่ได้มาใหม่ฮะต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ มาดิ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  หลบครับผมต้องมีการโอ้โหมันก็ไล่ตามแต่พี่นี่เนี่ยแหละไอ้ raptor โอ้โหลูกพ่อนั่นแหละสวย โอ้โห combo คู่นะผม ปามี่ raptor นะผม ใช้ได้ เถอะ คอมปี้ <laughs> มึงจะมาเป็นกูหมู่คณะแบบนี้ไม่ได้นะไอ้คอมปี้นั่นก็จะเป็นยากุซ่าทุกที่นะผมต้องบอกเลย <laughs> มันโหดทุกที่นะผมคอมปี้เนี่ย โอ้ terror bird terror bird มันไปไหนหมดวะ เวลาไม่อ่านคลิปนี่ขอโทษด้วยเจอเป็นแบบโหนึกว่าขบวนพาเหรดนะผมนึกว่ารถแห่เหอะ แต่แบบเวลาอ่านคลิปเนี่ยเงียบเชียบนะผมแม่ทำตัวดี ไม่อยู่ไหนหมดวะ แถวนี้ไม่มีนะผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปในดูในป่าเรดวูดหน่อยมันใกล้จะมืดแล้ว เราจะไม่เล่นถึงมืดนะผมเดี๋ยวจะมองกันแบบไม่ค่อยชัดนะผม ตรงโน้นมีไหม โอ้โห อยู่กันเป็นหมู่กันนะมีคาโน่ด้วยครับผมเดี๋ยว ไม่ว่าจะไหวครับผมเลือดเราก็เหลือน้อยด้วย เดี๋ยวเราต้องจัดเรียกพี่เล็กมาแล้วนะผมจากคลิปที่แล้ว มาเอา <laughs> ขอตัวช่วยนะผมถ้าใครแบบว่าเรียกไม่เป็นนะผมไอเรื่องการเรียกไดโนเสาร์เนาะพี่แบบทำให้ดูหลายคลิปมากนะผม stop แล้วค่อยๆทำตามนะผมพี่เคยอธิบายไปแล้วเคยทำคลิปบอกไปแล้วโอ้โห เคยทำคลิปบอกไปแล้วด้วยนะผมเดี๋ยวขอตัวแป๊บนึง เดี๋ยวพี่ทีเล็กยังไม่มาง่ายๆหรอก ต้องตั้งหลักมันโอ้โหมันตามว่ะมันตามก็ต้องบวกดิมันตามก็ต้องบวกทีเอาดิมาดิมาดิกัดดิ ตายไปหนึ่ง เลเวลน้อยยังจะซ่าเลเวลน้อยยังจะซ่า ประคบไปที <laughs> โหเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเรารอพี่เล็กนะ ก็เห็นไหมเลือดลูกเราลดนะผมบอกอีกวิธีหนึ่งนะผมเผื่อใครไม่รู้นะผมนี่ การให้เนื้อกินแบบอัดแบบเนี้ยคือมันเป็นการฮิวเลือดของไดโนเสาร์ลูกเรานะ พี่ทีเล็กยังไม่มาวะ มาแล้วนะผม โอ้โหอยู่ใช่ไหมแขนข้างๆใช่ไหมมาแล้วแหละ ไม่เป็นไรครับผมเรากินก่อน มาบวกศึกสุดท้ายก่อนปิดคลิปครับผมพี่เล็กก็มาละ ไอ้ตรงฝูงตรงนู้นไอ้ตรงฝูงตรงนู้นต้องจัดแล้วล่ะ เริ่มได้ มา แถวนี้มีไอ้ terror bird เมื่อกี้กูเห็นแวบๆโหมันเหลือตัวเดียวแล้วอะ มาดิ มาดิมาดิให้พี่ทีเล็กจัดการโอ้โห โอ้โหโดนคำรามไปที slow เลยครับผมเอาไปไม่เป็นอีกเอามึน รู้สึกมึนนะผม โอ้โดนพี่ทีเล็ก slow นะผมโอ้ยโอ้โหคาโนเข้าหลัง ยังไงยังไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหลอดช่องครับผมเป็นไงเป็นไงเจอ skill ลอดช่องอ่ะไอพี่เล็กบวกเอาดีลูก ดูมันกัดโอ้โห ทีเล็กเนี่ย damage คือแบบกัดช้าก็จริงแต่ damage เขาแรงนะเว้ยถ้ามันเล่นไป มา ก่อนจะปิดคลิปนะผมจัดสว่างแล้วหน่อยไอตัวตูน โดน ตะคุบดีตะคุบดีตะคุบดีเอาพี่เล็กหายเอาโอ้โห นึกว่าหายไปไหน จัดครับผม วันนี้ต้องล้าง map รู้สึกวันนี้จริงๆนะแบบไม่ได้แบบเล่นให้อะไรทำคุ้งทำเวียนให้ดูหรอกเหมือนมาตีอ่ะมาบวกอ่ะโอ้โหโอ้โหหมี พี่เล็กจัดการมัน พี่เล็ก โอ้โหดูมันกัดไอหมีอีกตัวนะผมที่โอ้โห damage มันแรงเอ้า กูไม่ใช่คนกัดมึงโอ้โห โอ้โหดูโอ้โหโดนขู่ดูมันโอ้โหมันไม่ปล่อยมันไม่ปล่อยเราเลยไม่ปล่อยเราเลยไม่ปล่อยเราเลย ต้องให้กัดเองไง ไอ้พวกนี้เอ้ยคาโน่โอ้ยโอ้ยคาโน่เดี๋ยวเลือดจะหมดแล้วพี่เล็กจัดการดี ไอ้ คาโน่เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวไอ้ raptor จะตายแล้วไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยโอ้เอาแล้วครับผมตอนนี้ครับผมพี่ทีเล็กนะผมอ้อมหลังหินไอ้คาโน่พยายามเอาขึ้นสูงด้วยจังหวะนี้ขึ้นสูงด้วยเอาโดน เหตุการณ์เป็นยังไงต่อไปครับผมยังไม่รู้ชะตาครับผมเดี๋ยว ไอ้โอ้ไอโน่มันกัดไอโน่มันกัดหัวพี่เล็กโอ้โห เอาแล้วไอโน่บวกอีกรอบกระโดดโอ้โหเรียบร้อยครับผม คาโน่เหมือนวิ่งมาตายอ่ะ โอเคครับผมโอ้โหไม่มีอะไรแล้วนะฝนก็ตกแล้วนะผมเดี๋ยวเนื้อสเต็กหมดก็เริ่มมืดแล้วเดี๋ยวพี่กลับบ้านก่อนแล้วกันครับผม โอ้โหดูดิ พี่เล็กหัวติดหิน โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถูกใจทุกคนบ้างหรือเปล่าเอ่ยถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Like Share Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ้งกุ๊กกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ได้ดูก่อนใครเพื่อนเลยนั่นเองสำหรับวันนี้ครับผมก็เป็นการทำ quest นะผมก็คือล่า terror bird นะผมเพื่อเอาดาบในตำนานนั่นเองครับผมนี่เป็นไง แล้วก็ดีครับผมมาด้วยกองทัพนะผมพี่เลปเตอร์กับพี่เล็กนะผมวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมสำหรับคลิปที่มันแบบว่าเร็วเกินไปนะผมเพราะไม่มีเวลาจริงๆเดี๋ยวคลิปอื่นๆจะทำให้นานๆแล้วกันครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับผม บ๊ายบาย